No matter who we are,
ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม
make sure that it is our priority to stay connected to God.
เราต้องแน่ใจเสมอว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในทุกๆวันที่เราจะเชื่อมต่อการดำเนินชีวิตของเรากับพระเจ้า
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, what a joy it is that we have another week to spend time together looking to God, growing in God.
เป็นความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งใหญ่ที่เช้าวันนี้เรามีโอกาสที่จะได้มองที่พระเจ้าเติบโตมากขึ้นในถ้อยคำของพระองค์และดำเนินชีวิตร่วมกันกับพระองค์
You know, before we get into our scripture today, let me just update you on what's happening in our ministry.
ก่อนที่เราจะแบ่งปันในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ผมอยากที่จะเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าตอนนี้เนี่ยพันธกิจรับใช้ของเราเป็นยังไง บ้าง
You know, for the last eighteen years, we have been doing everything we can to spread the gospel of Jesus Christ in Thailand and beyond.
ตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมาเราก็พยายามทำอย่างสุดความสามารถในการที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ทั้งในประเทศไทยและออกไปนอกประเทศด้วย
You know, we have planted um, uh, churches in four locations.
เราเองได้มีโอกาสก่อตั้งคริสตจักรขึ้นมาในสี่แห่งด้วยกัน
And we want to continue to plant more churches in major cities.
และเราเองก็มีความตั้งใจที่อยากจะก่อตั้งคริสตจักรในหัวเมืองหลักๆของประเทศเราหรือว่าในจังหวัดหลักๆ ด้วย
You know, more than a thousand people have graduated from our discipleship Bible course.
มีนักศึกษาหลายร้อยคนที่ได้จบจากโรงเรียนพระคัมภีร์เอมมาอูสของเรา
You know, we're continuing to build the lives of broken people.
แล้วเราเองก็ยังคงทำงานในด้านของการเสริมสร้างชีวิตของผู้คนที่มีความแตกสลายให้รู้จักกับพระเจ้าเพื่อจะได้พบกับความสมบูรณ์มากขึ้น
Helping people grow in God and, and walk in God's purpose for their lives.
ช่วยเหลือให้ผู้คนดำเนินชีวิตกับพระเจ้าและดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าเองได้กำหนดไว้ในชีวิตของเขา
And so we want to continue to do more than ever before.
และตอนนี้เราเองก็อยากจะทำอะไรที่มันมากกว่าที่เคยทำมา
So we're believing uh, to build our own ministry center.
เราเองกำลังเชื่อพระเจ้าสำหรับการสร้างตัวอาคารสำหรับศูนย์พันธกิจรับใช้ของเรา
Right here in Chiang Mai.
ที่เชียงใหม่นี้
And it's called the Emet Building Project.
แล้วโครงการนี้ชื่อว่า The Emet
The Emet means truth in Hebrew language.
The Emet เนี่ยเป็นภาษาฮีบรูหมายถึงความจริง
We want to build this place
เราต้องการที่จะสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา
so that people can continue to experience the truth and experience freedom in Christ.
เพื่อที่ผู้คนเองจะได้รับประสบการณ์กับความจริงและประสบการณ์กับทุกอย่างที่ พระเยซูคริสต์ได้ไถ่เขา แล้ว
And I believe that this building project will continue to help us to reach more and more people.
และผมเชื่อว่าในโครงการตรงนี้ตัวอาคารแห่งนี้สถานที่แห่งนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เราประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าแล้วก็ทำพันธกิจรับใช้ของพระองค์ได้มากขึ้น
So we're sharing this with you so that you can believe together with us.
เราแบ่งปันสิ่งนี้กับคุณเพราะว่าอยากจะหนุนใจให้คุณนั้นได้เชื่อร่วมกันกับเราในโครงการนี้
And if the Lord moves in your heart, give towards this project.
และถ้าพระเจ้าทำงานในใจของคุณที่อยากจะให้คุณนั้นน่ะเป็นส่วนหนึ่งโดยการถวายเข้ามาในโครงการ นี้
You know, we will put all the information for this project under this video.
เราก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ภายใต้ล่างด้านล่างวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะใส่ข้อมูลในการติดต่อ
And so thank you for your partnership.
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการเป็นหุ้นส่วนของทุกๆคน
You know, let's see the world impacted by the gospel of Jesus Christ.
ให้เรามาดูสิ่งนี้ด้วยกันว่าคนในโลกจะได้รับผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่ด้วยข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
Well, if you're ready, uh, our scripture for today is Acts seventeen twenty-eight.
ในเช้าวันนี้ข้อพระคัมภีร์ประจำวันอยู่ในกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบแปด
For in him we live and move and have our being, as also some of your own poets have said, for we are also his offspring.
ด้วยว่าเรามีชีวิตและไหวตัวและเป็นอยู่ในพระองค์ตามที่กวีบางคนในพวกท่านได้กล่าวว่าแท้จริงเราทั้งหลายเป็นเชื้อสายของพระองค์
You know, the truth about life is this,
ความเป็นจริงเกี่ยวกับชีวิตก็คือ
that every created thing must be connected to their source.
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อกับสิ่งที่เป็นแหล่งชีวิตของทุกอย่างเลย
Right? Fish <laughs> must be connected to water.
ไม่ว่าจะเป็นปลาปลาก็จำเป็นจะต้องอยู่ในน้ำ
Plants must be connected to the ground.
พวกพืชต้นไม้ต่างๆก็จำเป็นที่จะต้องติดอยู่กับดิน
Because these are the source of life for them.
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งแห่งชีวิตของสิ่งต่างๆเหล่า นี้
You know, they cannot thrive, they cannot grow if they're not connected to the source.
สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเติบโตแล้วก็ดำรงอยู่ได้เลยถ้าไม่ได้เชื่อมต่อกันกับแหล่งแห่งชีวิต
You know, but of all created things, man is in the highest class.
แต่ในการทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยมนุษย์อยู่ในระดับที่สูงสุด
And we are created in the image of God.
แล้วเราเองก็เป็นผู้ที่ถูกสร้างขึ้นตามแบบอย่างของ พระเจ้า
You know, the Bible says when God formed the human body from the dirt,
พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระเจ้าเองได้สร้างชีวิตของมนุษย์ขึ้นมาจากดิน
you know, he breathed, he breathed his life, his spirit into man.
หลังจากนั้นพระองค์เองก็ได้เป่าลมปราณซึ่งจริงๆก็คือถ่ายทอดชีวิตของพระองค์เข้าไปในมนุษย์
You know, which clearly shows us that God is the source of our life.
ซึ่งตรงนี้เป็นการเปิดเผยกับเราอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นแหล่งแห่งชีวิตของ เรา
And therefore, as we live our life, we must stay In intimate connection with our source, who is God.
แล้วในขณะที่เราดำเนินชีวิตของเราเราจำเป็นที่ต้องเชื่อมต่อชีวิตของเราเข้ากับพระเจ้าเสมอซึ่งพระเจ้านั้นเป็นแหล่งของชีวิตเรา
You know, independence from God is one of the worst ways to live life.
การดำเนินชีวิตโดยไม่พึ่งพาพระเจ้าก็จะเป็นการดำเนินชีวิตที่มันยากลำบากที่สุดเลย
And the mess that we see in the world are consequences of independence from God.
ความวุ่นวายที่เราเห็นเกิดขึ้นในโลกเป็นก็เป็นผลลัพธ์จากการที่มนุษย์ดำเนินชีวิตโดยไม่พึ่งพาพระเจ้า
And so let this scripture be a powerful reminder to all of us today
ก็อยากจะให้ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เป็นการย้ำเตือนกับเราทุกๆคนอีกครั้งหนึ่ง
that no matter who we are,
ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม
make sure that it is our priority to stay connected to God.
เราต้องแน่ใจเสมอว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในทุกๆวันที่เราจะเชื่อมต่อการดำเนินชีวิตของเรากับพระเจ้า
Independence from God will never lead to true abundant life.
เพราะว่าการที่เราดำเนินชีวิตแบบไม่พึ่งพาพระเจ้านั้นไม่สามารถจะนำเราไปพบกับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ได้
You know, if you look at all the issues of your life,
ถ้าคุณมองดูปัญหาต่างๆในชีวิตที่เกิดขึ้น
remember the answer is stay connected to God.
อย่าลืมนะครับว่าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเลยก็คือการดำเนินชีวิตที่เชื่อมต่อกับพระเจ้าเสมอ
Let God affect your heart.
ให้พระเจ้าสามารถมีผลกระทบกับหัวใจของ คุณ
Let God affect your mind, your perspective.
ให้พระเจ้านั้นน่ะสามารถที่จะมีผลกระทบกับความคิดมุมมองของ คุณ
Let God affect your de- decisions and your directions.
และให้พระเจ้ามีผลกระทบกับการตัดสินใจของคุณทิศทางที่คุณเลือกจะเดินไป
You know, notice this scripture says, for in Him we live.
เพราะในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าในพระองค์นี่แหละที่เราดำเนินชีวิตของเรา ต่อไป
See, there, there is no true life <laughs> outside of God.
มันจะไม่มีชีวิตที่แท้จริงเลยถ้าเราไปอยู่นอกพระเจ้า
In Him, in Him is true life.
เพราะว่าในพระองค์เท่านั้นเนี่ยที่เราถึงจะเห็นชีวิตที่แท้จริงเกิด ขึ้น
In our whole being, our whole life is in God.
ทั้งชีวิตของเราทั้งแบบว่าความเป็นอยู่ของเรานั้นเนี่ยอยู่ในพระเจ้าทั้งหมดเลย
And see, that is the reason why this is the greatest area of warfare.
แล้วนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เรานับได้ว่าเป็นสงครามฝ่าย วิญญาณ
You know, I've heard many people, uh, who, you know, who don't believe in God say this.
ผมก็ได้ยินคนที่เขาไม่เชื่อในพระเจ้าเขาพูด ว่า
I mean, I don't need God.
อืมฉันไม่เห็นจำเป็นต้องมีพระเจ้าเลย
You know, that is the greatest statement of pride.
อันนั้นเป็นประโยคที่พูดออกมาด้วยความหยิ่งจองหอง จริงๆฉันไม่ต้องการพระเจ้าหรอก
You know, I don't need God. I, I don't need religion as my crutch,
ฉันไม่ต้องการที่จะให้ศาสนาเนี่ยมาเป็นหลักที่จะคอยยึดเหนี่ยวชีวิต
you know. And, you know, many people live independent of God, outside of God.
แล้วหลายๆคนก็เลยดำเนินชีวิตโดยไม่พึ่งพาพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่นอกพระเจ้า
But did you know
แต่คุณรู้ไหม
that you can be a Christian,
ว่าคุณอาจจะเป็นคริสเตียน
right, genuinely born again,
เป็นคนที่บังเกิดใหม่แล้วจริงๆ
and you can believe in the existence of God,
แล้วคุณก็เชื่อแหละว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่จริง
and, and you can even believe the Bible is the Word of God,
แล้วคุณก็ยังเชื่ออีกด้วยว่าพระคัมภีร์เนี่ยเป็นถ้อยคำของ พระเจ้า
but you may not have a practical daily, intimate relationship with God.
แต่ว่าในการดำเนินชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยการสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่าง แท้จริง
And what happens? We compartmentalize our life. We put issues of our life, different areas of life in different boxes.
แล้วเราเองก็ดำเนินชีวิตด้วยการที่แบ่งแยกแต่ละด้านแต่ละส่วนของชีวิตออกจากกันหรือว่าเราก็คิดว่าเออปัญหาอันนี้ก็เป็นอันนี้ปัญหาอันนี้ก็เป็นอันนี้เราไม่ได้เอาทุกอย่างมาเชื่อมโยงกัน
You know, but we never connect these things to God.
เราไม่เคยที่จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ภายนอกเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีการเชื่อมโยงหรือมีแหล่งชีวิตมาจาก พระเจ้า
You know, my financial life is my financial life.
บางคนบอกว่าโอ้ชีวิตทางการเงินของฉันก็เป็นแบบนี้มันเป็นส่วนที่เป็นของฉันเอง
My relationship with people is my relationship with people. No one can say anything.
คือความสัมพันธ์ของฉันที่มีกับผู้อื่นมันก็เป็นเรื่องของฉันก็ไม่มีใครสามารถที่จะมาแตะต้องได้นะ
And so we put all these things in boxes.
เราก็เลยจัดเรียงแต่ละอย่างให้มันอยู่ในแต่ละส่วนแต่ละที่ ของมัน
And we don't even allow God to <laughs> touch these boxes.
แล้วการทำแบบนี้เนี่ยเราก็บางครั้งเหมือนกับไม่ได้อนุญาตให้พระเจ้าที่จะแตะต้องในด้านต่างๆของเรา เลย
You know, that is not living in God.
เพราะตรงนั้นไม่ถือว่าเป็นการดำเนินชีวิตใน พระเจ้า
So what I'm saying is this.
ความหมายของผมตรงนี้ก็ คือ
We can be a Christian
เราอาจจะเป็นคริสเตียน
and still not live dependent on God.
แต่ไม่ได้ดำเนินชีวิตประจำวันด้วยการพึ่งพาพระเจ้า
Uh, let's not make that mistake.
คืออย่าให้เราเนี่ยทำผิดพลาดในจุดนี้เลย
You know, don't allow your life to go that direction.
คืออย่ายอมให้ชีวิตของเราเนี่ยจะต้องไปแบบในทิศทาง นั้น
You know, let God touch every area of your life.
ให้พระเจ้ามีโอกาสที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกๆเรื่องของ ชีวิต
Right, because the scripture again says, for in him we live and move and have our being.
เพราะว่าในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเรามีชีวิตและไหวตัวและเป็นอยู่ในพระองค์
Every day realize this.
ทุกๆวันเนี่ยอยากจะให้คุณเข้าใจแบบนี้
We need God like we need oxygen.
เราต้องการพระเจ้าเหมือนเราที่เหมือนที่เราต้องการอากาศ หายใจ
You know, we cannot <laughs> survive without oxygen.
เพราะว่าถ้าเราไม่มีอากาศหายใจเราก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้
Always live with this mindset.
ให้คุณมีชีวิตอยู่ด้วยแนวความคิดแบบนี้ เสมอ
And I need God.
ฉันต้องการ พระเจ้า
And I need God to touch every area of my life.
ฉันต้องการพระเจ้าที่จะให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกเรื่อง ของชีวิต
I, I need to stay connected to God.
และฉันจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อมต่อกับพระเจ้าเสมอ
And in this kind of life,
แล้วในลักษณะการดำเนินชีวิตแบบนี้
you actually find what your heart is looking for.
คุณก็จะได้พบกับสิ่งที่ใจของคุณปรารถนามาตลอด
And brothers and sisters, we may have heard this many, many times.
พี่น้องทุกคนครับ เราเองอาจจะเคยได้ยินแบบนี้มาหลายๆ ครั้ง
But this morning, I want to urge you strongly.
แต่ว่าในเช้าวันนี้ผมเองก็อยากที่จะขอจากคุณอย่างจริงจังเลย
Make this your lifestyle.
ขอให้คุณปรับรูปแบบการดำเนินชีวิตมาเป็นแบบนี้
Because in Him is our life.
เพราะว่าในพระองค์นั่นแหละที่จะทำให้เราได้เห็นชีวิตของเรา
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
Above all things, this is a day to know you more.
เหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดวันนี้เป็นวันที่เราจะได้รู้จักกับพระองค์มากขึ้น
And thank you that you reveal yourself to us
และขอบคุณที่พระองค์เองได้ทรงเปิดเผยพระองค์เองกับเรา
so that we can know you more, Father.
เพื่อที่เราจะได้รู้จักกับพระองค์มากขึ้นพระบิดา
And we believe
และเราเชื่อ
that as we see you more,
ว่าในขณะที่เราได้เห็นพระองค์มากขึ้น
our life will move in the right direction.
ชีวิตของเราก็สามารถจะก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องได้
We thank you for this blessed day today.
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันที่เต็มล้นไปด้วยพระพรในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. Have a good day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วก็ขอให้วันนี้มีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น